สวัสดีครับผมนายวทัญญู จันทรังษีครับ มาจากกลุ่มแก๊สโซลีนวันนี้จะพูดถึงอุณหภูมิศาสตร์นะครับหรือเทอร์โมไดนามิกนะครับคือเป็นหลักการใช้คำนวณหาเฟสครับ ในภาวะต่างๆนะครับจะมีสูตรอยู่ว่าสูตรของ Gibbs free นะครับ มีสูตรว่า G เท่ากับ H T S นะครับคือ H คือเป็นอุณหภูมิความร้อนนะครับ S คือเป็น ค่าความไม่เป็นระเบียบนะครับ T คืออุณหภูมิสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ และอีกสูตรคือ H เท่ากับ E บวก PV นะครับคือ E คือพลังงาน ในของระบบนะครับคือพลังงานจลน์บวกกับพลังงานศักย์ P คือความดัน V คือปริมาตรของ นะครับ ปริมาตรสารนะครับ G คือการใช้คำนวณหาความสามารถสู่ค่าเสถียรนะครับ ของระบบโดยที่ค่า G สูงจะเปลี่ยนเป็นค่า G ต่ำนะครับ นี่ครับตามกราฟนะครับอันนี้คือช่วงของเวลาของการนี่ครับ ต่อมาเราพูดถึงกลไกการเปลี่ยนแปลงของเฟสนะครับมี2ลักษณะนะครับได้แก่ diffusion คือการเปลี่ยนแปลงเฟสที่เกิดในระบบของการแพร่ของอะตอมในโลหะนะครับ คือ เช่นไม่มีการเปลี่ยนแปลงส่วนผสมทางเคมีนะครับมีการเปลี่ยนแปลงส่วนผสมทางเคมีมี2อย่างนะครับเนี่ยครับตามกราฟก็จะมี ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเป็นโลเช่นโลหะบริสุทธิ์นะครับเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงจะมีช่วง ของอุณหภูมินะครับในการเย็นตัว อันนี้คือมีการเปลี่ยนแปลงทางสมบัติทางเคมีนะครับคือมันจะมีค่าคุณสมบัติของเคมีเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ต่อมามาดู fusion rate นะครับคือการเปลี่ยนแปลงเฟสที่ไม่ขึ้นอยู่กับ กระบวนการแพร่นะครับของอะตอมในโลหะ ต่อมาเราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในแผนภาพ TT นะครับคือ time คือเวลา temperature นะครับแล้วก็ นะครับไดอะแกรม คือจะมีปัจจัยหลักอยู่3อันนะครับคือการเย็นตัว ที่จำเป็นของ การยับยั้งการเปลี่ยนเฟสของเฟอร์ไลท์นะครับคือโครงสร้าง เฟอร์ไลท์ซึ่งแสดงให้เห็นตำแหน่ง ของ คู่ C บนโดยยิ่งขยับไปทางขวาเป็นอัตราการ ตัววิกฤตที่มีค่าน้อยนะครับโดยการช้าลง ค่าน้อยคือที่จำนวนวิกฤตที่ช้าลงครับทำให้การชุบแข็งนั้นมีอัตราการเย็นตัวที่ต่ำลงนะครับ ต่อมาคืออุณหภูมิการเปลี่ยนแปลงของเฟสมาเซนไซต์นะครับเกิดจาก อุณหภูมิ มาเทนไซต์ที่ต่ำกว่าอุณหภูมิห้องนะครับ ก็จะเกิดเป็นมาเทนไซต์ถ้าชุบให้เย็นลงสามารถที่ ลงในอุณหภูมิห้องได้ครับ ต่อมาคืออุณหภูมิ สิ้นสุดการเปลี่ยนเฟสนะครับ เป็นมาเทนไซต์นะครับ คือจะมีกราฟนะครับ คือจาก อุณหภูมิของมาเทนไซต์727นะครับ คือจะเย็นตัวลงมา คือยังไงก็จะได้ ก็คือจะมีเป็นโครงสร้างนะครับคืออุณหภูมิห้องชุบเย็นนะครับ ถ้ามีคาร์บอนละเอียดในออสเทนไนต์สูงกว่า 0.4% แล้วจะเปลี่ยนเป็นมาเทนไซต์สูงสุด ที่เป็นได้ นั้นก็คือเป็นมาเทนไซต์ 100% นะครับ อันนี้ก็คือ ภาพ phase diagram ของ การเย็นตัวนะครับ เป็น phase diagram ครับอันนี้ภาพ phase diagram คือจากของเหลวมาเป็นจากของเหลวครับมาเป็นของแข็ง ในเปอร์เซ็นต์คาร์บอนที่ต่างกันด้วย ต่อมาเราพูดถึงกลไกการเกิดโครงสร้างผลึกนะครับ กลไกการเกิดโครงสร้างผลึกครับ การเกิด ออสเทไนต์นะครับ ออสเทไนต์มายัง แลบบัส ที่ ระหว่าง ต่ำกว่า 2.73 นะครับ สูงกว่า 500 ระหว่าง 530 ถึง 207 223 นะเอ้ย 723 องศานะครับ ต้องใช้ในระยะฟักตัวนะครับ ต้องใช้ระยะจากการเริ่มจนเกิดเฟส 100% เพอร์ติกที่เกิดใน temperate จะต่ำกว่าในระยะที่เริ่มจาก 100% นะครับ สั้นๆ เกิดเป็นช่วงสั้นๆนะครับ ต่อมาการเกิดสูง จะใช้เวลาการฟักตัวของระยะนี้ จนเริ่มได้ 100% นะครับ แต่ว่าเป็นเวลาที่ยาวครับ Intense ทำให้มาเทนไซต์ persistence สูงนะครับเนี่ยครับ เป็นกราฟ คือเป็นการ แบบว่ามันเป็นค่า ก็เหมือนเป็นค่าที่เกิดจากในเฟสแต่ละเฟสมีเกิดการเปลี่ยนเฟสมีอะไรบ้างครับ ในอุณหภูมิ ที่ต่างกันลงมาในการเย็นตัว คืออันนี้ก็จะเป็นแบบ bainite เป็นใช่ครับ bainite นี่ก็เป็นเหมือนเป็นโครงสร้างเป็นการเย็นตัวที่แตกต่างกันนะครับ คือเกิดจากออสเทไนต์นะครับออสเทไนต์ที่ มีช่องว่างในไนโตรเจนต่ำกว่า 550 สูงกว่า 230 นะครับ คือจะเกิดเป็น bainite ก็คือจะมีการฟักตัวที่คล้ายๆกันนะครับ ต่อมาพูดถึง มาเทนเซติกนะครับ เป็นเหล็กมาเทนเซติก คือจะเกิดจากออสเทไนต์นะครับออสเทไนต์ ที่ต่ำกว่า 230 องศานะครับ โดยใช้ risk of cooling สูงนะครับ ไม่ต้องใช้ระยะ เวลาเริ่ม ไม่ต้องใช้ระยะเวลาเริ่มเกิดจนได้ 100% กล่าวคือ มาเซนไทติกเท่าไหร่ก็เท่านั้นครับ ถึงแม้ sludging ใน Q เมต มิไน อ๋อ นานเท่าไหร่ก็ตามนะครับ อิทธิพลที่มีผลต่อแผนภาพ CIT นะครับ คือการเติมธาตุผสมลงไปในโลหะครับ นอกเหนือจากคาร์บอนนะครับ เช่นแบบเราเติมแบบ โครเมียม นิกเกิล อะไรเงี้ยครับ เพราะว่ามันมีสารมันมีบางตัวคือค่ามันขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์โครเมียมด้วยนะครับเนี่ยนะ ที่ผมกล่าวมาครับ แล้ว เหมาะสำหรับงานอบชุบโลหะครับ เนื่องจากเป็นกระบวนการอบชุบนะครับ โลหะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหรือเฟส ไม่ได้เป็นแบบนะครับ แต่ถ้าหากชิ้นงานมีปริมาณคาร์บอนสูงกว่า 0.3 นะครับ 0.3 น็อตนะครับ ของคาร์ไบด์จะไม่ปรากฏใน IT คาร์ไบด์นะครับ นี่ก็คือเป็นเหมือนเป็นโครงสร้างของการเย็นตัวนะครับ ที่แบบว่า มีเฟสการเกิดเฟสในแต่ละโครงสร้างที่แตกต่างกันตามอุณหภูมินะครับ วันนี้ผมขอจบการรายงานเท่านี้ครับ